ครับตอนนี้ก็แวะซื้อกาแฟแถวแยกบางกะปินะครับก็เป็นร้านกาแฟริมทางครับชื่อร้านที่หนึ่งครับเดี๋ยวก็ลองชิมดูครับ อ๋อก็ราคาตามเมนูเลยนะพี่
ตามเมนูเลยครับ
อ๋อเปิดขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ขายทุกวันครับผม
ขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เจ็ดโมงถึงสี่โมงเย็น
อ๋อร้านพี่ก็เข้าโครงการทุกอย่างนะ
ใช่ครับ
นี่ครับก็ใครมีคนละครึ่งว่าเราชนะก็มาอุดหนุนได้
ได้ มีหมดเลย
บัตรสวัสดิการนี่ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
อ๋อนี่ครับไปดูบรรยากาศ ตรงนี้เขาแยกแยกบางกะปิใช่ไหมพี่
ใช่ครับตลาดบางกะปิครับผม
อ๋อนี่ครับร้านน่ารักดีพี่
ขอบคุณครับ
อ๋อนี่คือชื่อของมันแบบเต็มตัวใช่ไหม
ใช่ครับชื่อชื่อร้านเลยครับ
อ่านว่าอุตุอุตุพันธ์
อุตภัณฑ์
อุตภัณฑ์ อ๋อแต่คนขายนี่ชื่อพี่หนึ่งนะ
ใช่ครับผมขายชื่อหนึ่งครับผม
อ๋อ ร้านสะอาดดีพี่ <laughs> นี่ครับบรรยากาศฝั่งตรงข้ามก็เป็นตลาดบางกะปิเนาะ
ขอบคุณครับ ใช่ตลาดบางกะปิเรียกว่าตลาดบางกะปิ
นี่ครับ นี่คนขายนี่ชอบทานกาแฟด้วยไหม เป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้ว
ชอบชอบครับ
อ๋อก็เลยขายเครื่องดื่มด้วย
ใช่ครับ
แก้วแก้วแก้วนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าครับผม
โอ้มีราดเขาเรียกราดครีมใช่ไหม
ถ้าเป็นเนสกาแฟก็ยี่สิบห้าถ้าเป็นกาแฟสดก็สามสิบห้าครับผม
อ๋อเดี๋ยวเราลองชิมดู นี่ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วอันนี้เป็นเนสกาแฟเย็นนะ
ได้เป็นเนสกาแฟเย็น
นี่ครับแก้วใหญ่ยี่สิบห้าบาทขายถึงกี่โมงเลย
ไปถึงเอ่อสี่โมงเย็นครับ
อ๋อครับครับ ท้ายฝากร้านหน่อยพี่เปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันครับผมก็สี่เอ่อเจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นครับผมมาได้เลยทุกวัน
ก็ ตรงข้ามตลาดบางกะปิ
ตรงข้ามตลาดบางกะปิครับ
โอเคครับก็มาอุดหนุนร้านพี่ก็ได้ ก็ชิมดูแล้วรสชาติโอเคเลย